น้องแววก็หาแนวมาเฮ็ดให้ลูกกิน ไคแหน่อยู่จ้าลูกๆก็กินข้าวยามมื้อเช้าไปโรงเรียน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องแววพาแซ่บจ้า มื้อนี้น้องแววสิพาพี่น้อง มาห่อเกี๊ยวทอดใส่หมูสับจ้านี่จ้าหมูสับจ้าน้องแววหมักไว้ แล้วก็นี่จ้าแผ่นเกี๊ยวจ้าแผ่นเกี๊ยวทอด ลงมือทำกันเลยจ้า อันดับแรกจ้าแผ่นเกี๊ยวจ้า น้องแววก็สิเอาหมูสับใส่จ้าพี่น้อง พับครึ่งจ้า น้ำท่าจ้าพี่น้อง น้ำท่าแล้วเด้อจ้า บีบบีบน้ำมุมให้แน่นๆเลยจ้า จ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้าเรียบร้อย ต่อไปเลยจ้า ลองเฮ็ดอันเมนูแปลกๆให้ลูกๆกินซื่อๆดอกจ้า แม่เฮ็ดแปลกๆลูกก็มักกิน อันใดที่อั่นบ่ทันได้เคยกินอยากให้ลูกกินจ้า แต่กี้ลูกชายอั่นบ่ค่อยกินข้าวเช้าแหมจ้ายามมื้อเช้า น้องแววก็หาแนวมาเฮ็ดให้ลูกกิน ไคแหน่อยู่จ้าลูกๆก็กินข้าวยามมื้อเช้าไปโรงเรียน ย้านเขาหิวแหมจ้าแต่ข้าวเช้าบ่กินแล้วซั่วสิไปเรียนหมดมื้อเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้นี่อ้วนคักจ้าลูกชายกินดีจ้าจ้าพี่น้องบัดนี้น้องแววก็สิเอาไปทอดจ้า นี่จ้าพี่น้อง เกี๊ยวทอดใส่หมูสับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าน้องแววทอดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ซิมเลยนะจ้าพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มบ๊วยจ้า หรือพี่น้องใส่น้ำจิ้มอย่างอื่นก็ได้จ้า อืม แซ่บจ้า อืม อืม จ้าพี่น้องใส่ จ้าใส่จ้า ตรงขอบขอบมันมันก็สิกรอบอยู่จ้า ถ้าตรงไหน มันมีใส่ไหมจ้า มันก็สิ บ่ค่อยกรอบปานใดจ้าก็สินิ่มๆ